สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องเสียงลำโพงบลูทูธ มีแผงโซลาร์เซลล์ติดมาด้วยครับ แต่ว่าอาการคือชาร์จไฟไม่เข้า ชาร์จไฟก็จะเป็นตัวนี้ครับ แจ็คหัก เดี๋ยวมาเปลี่ยนแจ็ค รุ่นนี้จะเป็นเหมือนเทปหูหิ้วรุ่นเก่า แต่ตัวนี้ไม่มีเทปนะครับ เป็นบลูทูธ mp3 แฟลชไดรฟ์วิทยุ ในตัวเดียวกัน ถอดค่อนข้างยากครับ จะมีแผงโซลาร์เซลล์ติดมาด้วย ถอดลำโพงออกก่อนครับ พอถอดลำโพงก็จะสามารถแกะปริ้นวงจรออกมาได้ เดี๋ยว mark ไว้หน่อย กันลืม ใช้สีเมจิก mark ตำแหน่งไว้หน่อย กันลืม เพราะว่าแจ็คบางตัวเราต้องแจ็คบางตัวจะเท่ากัน อาจจะเสียบผิดได้ กันลืมครับ mark ตำแหน่งไว้นิดนึงแจ็คเก่าไม่อยู่ครับ หายไปไหนไม่รู้แจ็คตัวที่หักไม่รู้หลุดหายไปไหนครับ หาไม่เจอแจ็คเก่าหลุดหายครับ หาไม่เจอ เดี๋ยวลองเทียบดูว่าเป็นแจ็คแบบไหน เหมือนจะ มีรอยเปลี่ยนมาแล้ว เอากาวหยอด แจ็คเก่าหายไปแล้วครับ เดี๋ยวผมลองดูใช้ตัวนี้ ใช้ตัวแบบนี้ เพราะว่าตัวอย่างแจ็คเก่าหายไป ลองดูตัวนี้ใช้ได้ไหม ถ้าได้มันจะเสียบลงรู ลงร่องพอดี ถ้าได้จะเสียบลงร่องพอดี เจ้าของเครื่องซ่อมมาแล้ว ใช้กาวร้อนหยอด ทำให้ปิ้นขาด ก็จะมีกาวอีก2จุด แบบนี้ครับ เชื่อมไม่ต้องเยอะ เยอะเดี๋ยวมันจะไหล เข้าไปข้างใน เสร็จแล้วเราก็เชื่อม ขาหนึ่งเป็นกาว ขา5เป็นไฟ5โวลต์ ใช้สายไฟปอกครับ เอาเส้นเล็ก2เส้น เส้นเล็ก2เส้น นำมาเชื่อมตะกั่วก่อน เชื่อมเสร็จ เราค่อยมาเชื่อมขา เชื่อมยากครับ เชื่อมขาหนึ่งกาว เสร็จแล้วก็เอาคัตเตอร์ตัด อันนี้ก็มาลองเสียบ ต่อค่อนข้างยากครับ เพราะว่าปิ้นขาดแล้วเอากาวร้อนหยอด ต่อยากมาก เดี๋ยวมาลองเสียบดู ก็หลอดไฟชาร์จติด ก็ถือว่าไฟเข้า เดี๋ยวมาลองประกอบ นี่เราทำ mark ไว้แล้ว ถ้าเราไม่ใส่ mark อาจจะเสียบผิดได้ครับ ดีที่เรา mark ไว้
Bluetooth mode.
มาแก้ไขอีกอาการหนึ่งครับ อาการ ไม่อ่านแฟลชไดรฟ์ สาเหตุมาจากช่องเสียบแฟลชไดรฟ์แคบครับ ตรงนี้แคบ ทำให้เสียบไม่สุด พอเสียบไม่สุด มันก็จะไม่อ่านครับไฟติดแต่ว่า ไม่อ่าน ไฟติดนะครับ แต่ว่าไม่อ่าน ก็มาแก้ไข โดย ทำให้กว้างครับ ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ ทำ แก้ไขโดย กรีดช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ให้กว้างครับ ตรงนี้ผมกรีดไปบ้างแล้วครับ ใช้คัตเตอร์ กรีดเอียง 45 องศา ปกติ ช่องนี้จะไม่เอียงนะครับช่องนี้จะ แคบเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ แล้วช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ แล้วแฟลชไดรฟ์ มีขนาดใหญ่ ทำให้เข้าไม่สุด มันก็เลย ไม่อ่านแฟลชไดรฟ์ วิธีแก้ก็คือ เรากรีด ขอบ เอียง 45 องศาครับใช้คัตเตอร์ กรีด เสร็จแล้วก็ มาลองครับ
Play by USB drive.
นั่นแหละครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ
Play by USB drive.
โอเค ใช้ได้แล้วครับ